เมื่อตอนเที่ยงที่ปลายฟ้าพูด เรื่องที่ฉันฝันว่าฉันเห็นพญานาค ที่นางบอกว่า ฉันเป็นคู่ครองของพญานาคในเมื่อชาติก่อน มันเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย
หรือว่าเมื่อชาติก่อนเธอได้เกิดเป็นคู่ครองของพญานาคหรือเปล่าล่ะ ถึงได้ฝันแบบนั้นน่ะ
มันคงน่าจะไม่ใช่เรื่องจริงหรอกมั้ง ปลายฟ้าคงน่าจะพูดแบบนั้นแหละ ใครกันที่จะเกิดไปเป็นคู่ของพญานาคได้หลังเมื่อชาติก่อนนะปลายฟ้าคงน่าจะพูดไปแบบนั้นแหละ แต่ฉันไม่เชื่อหรอก ว่าฉันเคยเกิดไปเป็นคู่ครองของพญานาคจริงๆนะวันนี้ก็เจอเรื่องแย่ๆมาทั้งวันละ เดี๋ยวฉันรีบไปเข้านอนดีกว่า เริ่มง่วงแล้วสิ พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องตื่นสายอีก วันนี้เนี่ยดีมากๆเลยอะมีผู้ชายมาช่วยฉัน แต่ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆกับผู้ชายคนนั้นจังอะโอ้ยแต่ก็ช่างเถอะไม่ต้องคิดมากหรอกไปนอนดีกว่าเรา โอ้ยขืนยังอยู่เมื่อกี้นะไม่ไหวแน่ ง่วงมากๆเลยอะนอนดีกว่าเรา เตียงยังสบายมากๆเลย หลับดีกว่าเราง่วงชะมัดเลย
ฉันเริ่มแอบชอบผู้ชายเมื่อกี้แล้วอะที่มาช่วยฉันตอนอยู่โรงเรียน ฉันขอให้ฉันได้เจออีกนะพรุ่งนี้ ดูเหมือนว่าคำสาปของเจ้าจะเริ่มคลี่คลายแล้วสินะ ทีนี้ฉันก็จะให้เธอกลับมารักฉันไม่ยากแล้วล่ะ แต่ถึงยังไงฉันก็จะพยายามทำให้เธอมารักเราให้ได้ ไม่ว่ามันจะแลกด้วยวิธีไหนก็ตาม ฉันก็ยอมเพื่อให้แก้วตากลับมารักฉันให้ได้ และถ้าเกิดเหตุการณ์วันนั้นไม่เกิดขึ้นขึ้นมา เหตุการณ์นี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก ถ้าเมื่อวันนั้นฉันเฝ้าดวงแก้วนาคาไว้อย่างดี และดวงแก้วนาคาไม่ถูกขโมย ฉันก็คงน่าจะ อยู่ปกป้องเธอจากราชชานนท์ได้ แต่ครั้งนี้เราจะพยายามให้เหตุการณ์ในนั้นเกิดขึ้นอีกแล้ว และในวันนั้นถ้าฉันไม่ออกไป ตามหาดวงแก้วนาคาแล้วก็เรื่องวันนั้นคงไม่เกิดขึ้นหรอก
ที่นี่เหรอที่เองบอกว่าเป็นวังนาคาที่จะมีดวงแก้วนาคาถูกเก็บเอาไว้ที่นี่นะ
ใช่ที่นี่ละเป็นที่ที่มีดวงแก้วนาคาถูกเก็บไว้ที่นี่ถ้าเจ้าอยากได้ก็รีบไปขโมยมันเลยตอนนี้ทางสะดวกอยู่
เอ๊ะแล้วดวงแก้วนาคานี้เราจะไปทำอะไรล่ะ
ก็ดวงแก้วนาคานี้มันจะทำให้พวกเรานะมีพละกำลัง มากขึ้นและมีพลังมากขึ้นด้วยและสามารถต่อกรกับโรเบิร์ตได้ด้วย
เฮ้ยดีว่ะนี่ถ้าข้าได้ดวงแก้วนาคานี้ไปครอบครองเนี่ยข้าก็สามารถต่อกรกับโรเบิร์ตได้ใช่ไหม
ใช่และอีกอย่างนะไม่มีใครหน้าไหนสามารถมาต่อกรกับคนที่มีดวงแก้วนาคาได้ด้วยอย่างเช่นโรเบิร์ตก็ไม่สามารถมาต่อกรกับเจ้าได้ถ้าเจ้ามีดวงแก้วนาคาครอบครองแต่ตอนนี้ถ้าเจ้าอยากได้รีบไปขโมยมาเถอะเดี๋ยวฉันจะดูต้นตอให้ ตอนนี้ทางสะดวกอยู่
โอเคเดี๋ยวฉันเข้าไปเอาเลยนะแล้วมันอยู่ห้องไหนล่ะไอ้ดวงแก้วนาคานั่นน่ะ
ดวงแก้วนาคาจะอยู่ในห้องของโรเบิร์ตในห้องถัดไปอ่ะห้องที่สองอ่ะมันจะมีโต๊ะทำงานอยู่แล้วดวงแก้วนาคาจะลอยอยู่บนโต๊ะนั่น
โอเคข้าขอบใจเจ้ามากเลยนะมรกตข้าล่ะรู้สึกดีจังที่ไว้ใจเจ้าโอเคเดี๋ยวฉันรีบไปเอามาเลยเดี๋ยวเจ้าดูต้นทอได้ด้วยนะ
ได้รีบไปเถอะแต่อย่าให้มันรู้ตัวล่ะ
โอเค นี่น่ะเหรอห้องของเจ้าโรเบิร์ตนั่นน่ะ กว้างดีนะหรูด้วย สงสัยดวงแก้วนาคาคงยังอยู่ในห้องนี้แหละเดี๋ยวลองหาแถวแนวนี้ดูดีกว่าเผื่อมีอ๋อในห้องนี้ไม่มีเหรอ สงสัยน่าจะอยู่ในห้องตามที่มรกตบอกละมั้งเดี๋ยวลองเดินไปดูอยู่ห้องนึงเซว่าจะมีหรือเปล่า นั่นแหละเหรอดวงแก้วนาคาโอ้โหห้ามชะมัดเลยอ่ะรู้ละว่าทำไมนาคแต่ละตนอยากจะไปเอาได้ไปครอบครองกันนัก มันห้ามอย่างเช่นนี้นี่เองเอาละฉันจะรีบไปเอามาเลยดีกว่านั่นไงอยู่ตรงนั้นเอาละก่อนที่โรบอทมันจะมาเดี๋ยวรีบไปเอาดวงแก้วนาคานั้นแล้วก็รีบไปเลยดีกว่า <laughs> ทีนี้แหละ ถ้าข้าได้ครอบครองดวงแก้วนาคาอันนี้ ใครหน้าไหนก็ไม่สามารถต่อกรกับข้าได้ และไม่สามารถกับข้าได้เช่นกัน <laughs> เจ้าโรเบิร์ต ทีนี้เจ้าจะได้เห็นดีกับข้าแน่ <laughs> เอาละได้ดวงแก้วนาคามาละ งั้นฉันรีบไปเลยดีกว่า เดี๋ยวถ้ามันมาเห็นซวยได้
เป็นไงได้มาหรือยัง ฉันบอกแล้วว่าดวงแก้วนาคาเนี่ยนะงดงามมาก
ได้มาละ แต่ฉันเอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามันเห็นเนี่ยมันอาจจะสงสัยได้ แต่พวกเรารีบไปกันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวถ้ามันรู้ตัวเนี่ย มันอาจจะมาจัดการพวกเราได้นะ
นั่นแหละค่ะ พวกนั้นแหละค่ะนายท่าน รีบตามไปเถอะค่ะ เมื่อกี้หม่อมฉันเห็นมันมาขโมยดวงแก้วนาคาของพวกเรา โธ่เอ้ยเราวิ่งมาไม่ทัน มันหนีไปเสียแล้ว แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะคะนายท่าน
เดี๋ยวเรื่องนี้ข้าจะเป็นคนจัดการเอง เดี๋ยวเจ้าน่ะไปเฝ้าเมย่าไว้นะ อย่าให้ราชชนนมายุ่งอะไรกับเมย่าเด็ดขาด เดี๋ยวข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง
ได้ค่ะนายท่าน เดี๋ยวหม่อมฉันจะดูแลนายหญิงให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่นายท่านไปเอาดวงแก้วนาคาก็ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะคะ แถวนั้นไม่ปลอดภัยเลย
เจ้าไม่ต้องห่วงเราหรอก เดี๋ยวเจ้าน่ะไปเฝ้าเมย่าก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะจัดการเองเรื่องนี้
ค่ะนายท่าน
หน่อย เจ้าสิงหานคราชบังอาจมันขโมยดวงแก้วนาคาของเราหรอ ข้าจะต้องไปทวงคืนดวงแก้วนาคาของข้ามาให้ได้